โอ้ย
ตอนนี้ช่างก็จะเปลี่ยนอันใหม่ให้ อันเก่านี่มันไม่ดีแล้วทิ้ง หมดสภาพหมดอายุ ตอนนี้ก็ใช้อันใหม่ เปลี่ยนอันใหม่เขาก็เดิม อันเก่าอยู่นี่ไม่ได้ใช้โยนทิ้ง เป็นไงปุ๋ย อยู่ใกล้ห้องไหมเนี่ย
อะไรนะ
เปลี่ยนอันใหม่ให้นี่ เห็นไหมเนี่ย
2 ชั่วโมงค่อยใช้ เดี๋ยวไม่งั้นยาแนวไม่แห้งเดี๋ยวมันจะรั่ว
2 ชั่วโมงค่อยใช้นะ เดี๋ยวเอากระดาษเขียนไว้ด้วย เดี๋ยวเผื่อ
กระดาษมาแปะไว้
ใครมาใช้บริการ
รอยาแนวแห้งก่อนใจเย็นๆ ทำไมไม่เข้ากับพันเกี่ยวเลย
ตกลงเรียบร้อยแล้วนี่ ทำไมเมื่อกี้ซ่อมทำไมนานจังปุ๋ย เข้ามาแป๊บเดียว
เอาเขามี ตัวช่วยเนาะ
เมื่อกี้ก็เอามือล้วงก็เสร็จแล้ว เรียบร้อย